โอ้โห ดูฮะ คอกปลาชะโด นี่ ตัวใหญ่แล้วนะเนี่ย เนี่ย เยอะเลย เยอะเลย เดี๋ยวรอดูว่าจะเห็นแม่เขาหรือเปล่า เนี่ย รุ่นนี้เริ่มมีลายข้างแล้ว ก็เรียกว่ารุ่นไอ้ป๊อกนะ น่าจะใหญ่กว่านิ้วมือแล้ว ดูฮะ ดำๆ เพียบเลย หาดูยากฮะ เดี๋ยวนี้ โน่นฮะ ดูกันเพลินๆ ฮะ โน่นโน่นโน่น มีฝูงปลาแรด ปลาแรดก็ไม่ได้น่ากลัวสำหรับปลาชะโดฮะ ปลาที่น่ากลัวก็คือปลากรายนะ ไซส์ขนาดเป็นเม็ดเนี่ย มาหาจับกินพวกเนี่ยแหละ ลูกปลาชะโด จากนักล่าก็เป็นผู้ถูกล่าบ้างฮะนะ นี่ โอ้โห ยังไม่เห็นแม่เลยนะ รอลุ้นกันนะ จะได้เห็นตัวแม่หรือเปล่า เงียบจริงๆ นะ แม่นี่อยู่ตรงไหนเอ่ย โชว์หน่อยสิ ไม่เห็นเลยฮะ ชมกันเพลินๆ ไปนะ คอกปลาชะโด รอลุ้นนะ ว่าจะได้เห็นแม่ไหมเนี่ย ถ่ายจะ 3 นาทีแล้ว ยังไม่เห็นแม่โผล่เลย โอ้โห โน่นโน่นโน่น <laughs> ปลาแรดโดนไล่ โดนไล่ มารบกวนครอกของเขาเนี่ย โดนไล่เลย อ่ะ คงไม่ได้เจอแม่หรอกนะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ